รัฐบาลมีแผนที่จะเริ่มต้นตลาดนัดชุมชน หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร หรือจะเอื้อเจ้าสัวต่อไป การรวมตัวจัดตั้งตลาดนัดชุมชนสามารถช่วยลดการผูกขาด และส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือวิธีการที่สามารถนำไปใช้ได้ หนึ่ง การสร้างความร่วมมือในชุมชน การรวมตัวของผู้ขายในท้องถิ่น เพื่อจัดตั้งตลาดนัดชุมชน จะช่วยสร้างความร่วมมือ และความสามัคคีในชุมชนทำให้ผู้ขายสามารถแบ่งปันทรัพยากร และความรู้ซึ่งกันและกัน สอง การส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ตลาดนัดชุมชนมักเน้นการขายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในท้องถิ่น ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาผู้ผลิตรายใหญ่ และส่งเสริมการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัย สาม การลดต้นทุนและเพิ่มกำไร การขายสินค้าผ่านตลาดนัดชุมชนช่วยลดต้นทุนการขนส่ง และการจัดเก็บสินค้า ทำให้ผู้ขายสามารถรักษากำไรได้มากขึ้น และสามารถลงทุนในธุรกิจของตนได้มากขึ้น สี่ การสร้างโอกาสทางธุรกิจ ตลาดนัดชุมชนเป็นเวทีที่ดีสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ โดยไม่ต้องเผชิญกับอุปสรรคสูงในการเข้าสู่ตลาดขนาดใหญ่ ห้า การส่งเสริมความยั่งยืน ตลาดนัดชุมชนมักส่งเสริม การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการลดการใช้พลาสติก ซึ่งช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การจัดตั้งตลาดนัดชุมชนไม่เพียง แต่ช่วยลดการผูกขาด แต่ยังสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น และส่งเสริมความยั่งยืนในระยะยาวรัฐบาลมีแผนที่จะเริ่มต้นตลาดนัดชุมชน หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร หรือจะเอื้อเจ้าสัวต่อไป